รุ่นที่สามฉัตรทิตาแซ่ตัง swim รุ่นที่สี่นิชาพรลูกกบ swim รุ่นที่ห้าพิรดาสุขานารี และรุ่นที่หกปัญญาพรสุขานารี
เรียนเป็นรายการที่สามสิบสองและรายการที่สามสิบสามของนักกีฬารายการตัวค่ะ
เหลือฟรีสไตล์นะ
เรียนเป็นรายการที่สามสิบสองและรายการที่สามสิบสามของนักกีฬารายการตัวค่ะ
เรียนจะได้อีก ใส่ถุงใส่ผสม เอาอยู่กระเป๋านั่น ก็เลยพูดเลย
สามสิบสอง
ตัวนี้ก็
Take your marks.
รายการที่สามศูนย์ผีเสื้อ ยี่สิบห้า เมตร สิบ ปีหญิงคู่ที่สาม คู่ที่หนึ่งพัชรพร อเอ็นก้า คู่ที่สองรัชตา พอพอสาม คู่ที่สามธัญพัฒน์ เอ็ม เอ swimming คู่ที่สี่ธัญญาวอ อีสาม คู่ที่ห้าเข็มนิด เอ บี swim และคู่ที่หกวัชรพรลูกกบ swim
เออ